สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็น้องหอมกับญาติๆนะคะ เราไปเที่ยวกัน เราไปเที่ยวเล่นน้ำสงกรานต์กันนะคะ เพราะว่า จากที่ท่าเหลือมันไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่นะคะ ก็จะพากันไปที่ท่าขี้เหล็กนะคะ ก็วันนี้พากันไปนะคะ พากันหลายคนมากเลยนะคะ น่าจะเกือบ20 คนนะคะ ตอนนี้มาคือมีหลานนะคะ อยากเข้าห้องน้ำนะคะ ก็เลยมีหลานนะคะปวดฉี่ก็เลยแวะข้างทางแล้วก็เข้าห้องน้ำกันนะคะ ดูเต็มรถเลยนะคะ นี่นะคะ <laughs> พาไปเล่นน้ำกันนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวตอนนี้เพิ่งถึงแค่ครึ่งทางเองนะคะ ตอนนี้นะคะพี่ๆทุกคนคือว่าเรามาถึงที่แม่ฮวกแล้วนะคะ มาถึงแม่ฮวกแล้ว เพราะว่าเราจะไปเล่นแม่น้ำฮวกนะคะ คนท่าขี้เหล็กไปเที่ยวที่ท่าเดื่อนะคะ แต่คนท่าเดื่อมาเที่ยวฝั่งมาเที่ยวท่าขี้เหล็กนะคะ
ไปไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อันนี้คนรถคันขาวนี้เขาน่าจะไปกัน ท่าเดื่อนะคะ ท่าเดื่อมันไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่นะคะ เราก็เลยมาเล่นกันที่ท่าขี้เหล็กนะคะ รถเต็มไปหมดเลย อันนี้นะคะดูร้านเต็มไปหมดเลย
นั่นนะ
นั่งไอ้วันนี้รถนั่งเลย ปัด
โคตรเลย
ใจเราเตือนนะ
วัดเลยวัดเลยวัดเลย วัดเลย วัดเลยพี่สาว น้ำแข็งมาแล้วนะคะ ซื้อน้ำแข็ง ของกินเตรียมพร้อม
เราจังมือเด้อ
ของกินเตรียมพร้อม
เอาเราแค่ปีนี้เมื่อมา
มากัน2คันนะคะ อีกคันนึงไปก่อนแล้ว
เดี๋ยวเอานี่ไปเนาะ
ร้านชาย
ใหญ่
ตอนนี้นะคะพี่ๆทุกคนน้องหอมก็มาถึงแล้วนะคะ มากับญาติๆมาถึงกันแล้วนะคะ เราอยู่ตรงนี้นะคะ คนก็เต็มมากเลยนะคะ คนเยอะมากนะคะ ดูนะคะ คือคนเยอะมากนะคะ เยอะมาก ดูนะคะ อันนี้เป็นแม่น้ำฮวกนะคะ เพราะว่าที่ท่าเดื่อก็มีแม่น้ำหมวยนะคะ แต่ว่าแม่น้ำหมวยคือคนไม่ได้เยอะขนาดนี้นะคะ ฝั่งนี้เพราะว่าน้องหอมมาอยู่กันฝั่งนี้นะคะ เพราะเตรียมของกินมาจากที่บ้านนะคะ อันนี้มีแต่ลูกๆหลานๆเป็นญาติกันหมดเลยนะคะ นี่ เตรียมไส้กรอกลูกชิ้นมากำลังจะเสียบไส้กรอกลูกชิ้นนะคะ <laughs> พาลูกพาหลานมานะคะเต็มไปหมดเลย ลงมาเลย ดูนะคะ แต่ละคนยืนอยู่ข้างบนไม่กล้าลงมานะ คนเยอะมากพม่าก็เยอะมาก อันนี้คือของกินที่เตรียมมาจากบ้านนะคะ ก็มีหลายอย่างมากเลย เต็มตะกร้าเลยนะคะ3ตะกร้านะคะ ในกระติกนี้คือกระติกน้ำแข็งนะคะ ลงมาที่ไฟเลย เตรียมไส้กรอกนะคะ เดี๋ยวจีกิน เดี๋ยวเราจะมาจีกินไส้กรอก วันแก้อันแก้ของกินใส่ในบ้านเนี่ยค่ะตั้งหลังปีหัวมาเดี๋ยวเขากินที่นั่นแม่งแรกๆก็แก้ใส่เลย เตรียมของกินมาเต็มเลยค่ะ <laughs> ปิ้งไส้กรอกลูกชิ้นอยู่นะคะ ไฟแรงมากไหม้หมดแล้ว ไหม้หมดแล้วนะคะ โอ้ยมอสโอ้ยตกไฟแล้ว โอ้ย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 ไหม้หมดแล้ว <laughs> แช่ไผ่นั่นนาดีไรอ่ะ นี่ก็กินได้อยากเนี่ย ก็กาได้มาที่นี่ยังก็ไม่ถึงนะ ของมันมีอะไร กับก็จับก็หลุดย่ำดีน้ำเกลือบางทีที่มันเที่ยวเลย จับก็มีน้ำตีมุดอยู่นี่ มันไม่มีรถไฟนะ ลูกก็ห้ามเราไปเลยปลามันตัวเลย มันเสียงอะ ก็เอาอันข้างไฟมาเลยพี่ปลาเขาทางห้างอีกกันเนี่ยก็สักอันแน่ คนมาไหนจ้ะ หาว่าคนเนี่ย ใครยังอ่ะ
เขาลงมันก็ว่าเขาขึ้นไข่ ยังเก๋
อ๋ออีอ่ะเขาอ่ะอ๋อแม็กจี ชื่อแม็กจีเหรอแม็กจีก็
ไม่เสียงานที่ว่า
แล้วเราเรียกเขาว่าเออ เปลี่ยนนี่คืออย่าง
นางหลานนวลนางมันเด่นน้ำมาเจ้าเลยเมื่อ
ขยัน
มันมาขึ้นโจเนี่ย
ตายยังไงเนี่ยเขาพูดสิ เขาว่าหัวเขาคนไม่จะเดินไม่อยากไปเหรอมาทางก้ามมือ
เจ้าบ้านเนี่ยเนาะ
ก็อยู่เพื่อนเราก็เอาร้านที่ไหนนอนเนี่ยคนที่จะเดินไม่ได้นอนเอามาทางก้ามมือ
นาเกลือหมดเนี่ย
มาตัว
อันนี้แต่เอาไล่ไว้เชี่ย
น้ำปลาฟองนี่ได้อร่อยดีนะเลย น้ำปลาฟอง
แต่ว่าน้ำจิ้มอันนี้แซ่บ
เจ้าเออ อย่างนะ